สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวต้นทุกทุกท่านสุขบุสุขคนนะครับเด้อมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวต้นคือเก่านะครับทางช่องบ่าวต้นผู้คุมไทบ้านนะครับมื้อนี้มานี่ครับมาพร้อมกับอาหารว่าง <laughs> บ่แม่นแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ครับได้ตำส้มมาครับพี่น้องครับบ่ได้เฮ็ดเองครับมื้อนี้ นี่ครับไปซื้อมา ถุงนี่พี่น้องทายเบิ่งครับนี่จักบาทครับนี่เซ็ตนี่ สี่สิบบาทครับพี่น้อง ป๊าดแต่ดอกเพิ่นคือให้ผมหลายแต่เสียเดะผมก็เลยสิมาเปิด กินแล้วก็รีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับมันก็สิ ได้หลายคักแท้ครับนี่แหมสี่สิบบาทแหมพี่น้องตำป่า มองดูครับเทิงผักเทิง ตำส้มเบิ่งดูพี่น้อง สวดถุงหมอกกอกอยู่ครับบัดนี้ป๊าดตัวสี่สิบบาทครับพี่น้อง มองดูได้หยังแหน่มองดูครับเบิ่งเพิ่นให้ผักดูครับบัดนี้ มองดู ป๊าดบ่ดูพี่น้องสี่สิบบาท <laughs> สวดจานหมกโกกอยู่ โอ้ยครับนี่พี่น้องมีอีปูน้ำครับพี่น้องนี่อีปูต้มครับ นะครับตำบักหุ่งครับ โอ้ แซ่บพี่น้อง อืม มองดูครับ อีปูไหม โตมันดีดีครับ ส้มตำจานเนี่ย เดี๋ยวมื้อหลังผมว่างๆเดี๋ยวผมสิไปรีวิวร้านให้เบิ่งครับพี่น้องครับ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งร้านเพิ่นว่าเขาเจ้าขายอยู่หม้องใด แล้วก็ขายอิหยังแหน่ นะครับเดี๋ยวผมสิพาไป ถ้ามื้อนี้ก็มากินนำผมก่อนนะครับเด้อ พุ่นนะพี่น้อง อืม อืม กินได้หมดทุกส่วนดีๆครับพี่น้อง โอ้นะครับ กินได้หมดทุกส่วนอีหลีมัน ปูน้ำก้อยผมก็บ่ค่อยมักปานใด โอ้นะพี่น้อง อืม แซ่บยัง อืม วันมาจะใส่ อืม โอ้ยมันสุดตัวพี่น้อง อืมพูดนะครับมันมึงดู อืม พูดนะครับ ตัวน้อยๆหนึ่งมันเต็มฝาเลยพี่น้อง แซ่บดี พูดนะ ได้หมูย่อพร้อมตัวนึงบุ้ยแมงวันแหมจะมาจะใส่แขกบ่ได้รับเชิญ แตกสวดๆอยู่ อืม แซ่บครับพี่น้อง อืม แมงวันแหม จะสร้างเสีย มันมันครับพูดนะ อืม เคี่ยวมันอยู่นี่ครับ อ้ายแมงวันมันมาหลายเถอะ อืม พูดครับ ตัวใหญ่พี่น้อง อืมพูดนะครับมันมัน หอม แกกินมันก่อนพี่น้อง แกกินมันนี่ปู พูดนะพี่น้องเบิ้งมัน เต็มฝาเลยครับผม มันหลายเลยครับ ปูตัวน้อยๆปูไม่ใหญ่หรอกครับแต่ว่ามันหลาย มันเต็มฟ้า นะครับ อืม แบบ ไม่หมูยอน้ำเลยพี่น้องเนี่ย ตำปลา ใส่หมดทุกอย่าง มาอยู่ป่าขางก่อไผ่ครับพี่น้องแมงวันหลาย แต่ว่าผมก็ว่าหม้องนี้มันก็โล่งดีก็หมู่เด้ครับ แมงวันมันก็นำมาจนได้อยู่ แต่หลายแห้ง อืม กินแข้งแมงวัน แมงวันหลายบท โอ้ยพี่น้อง เผ็ดหลาย อิ่มแห้งครับผม สี่สิบบาทนี่คุ้มอีหลีครับ เดี๋ยวรอบหน้าคันมีเวลาว่างนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งร้าน สิพาไปรีวิวร้านครับว่าเพิ่นขายอีหยังแหน่ขายจังใดแหน่สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับเด้อ เอฟ ซี บ่าวต้นผู้คุมไทบ้านทุกคนละกันนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม ในคลิปนี้นะครับ การฮักก็กดไลค์นะครับถือใจก็กดแชร์นะครับเด้ออย่าลืมกดติดตามทางช่องบ่าวต้นผู้คุมไทบ้าน นะครับเป็นกำลังแรงใจให้กันแน่ละกันนะครับเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ